ตาของตาบ่เห็นหุง เป็นฝ้า ขาวๆมัวๆ
แม่แสบตาเคืองในตา
อาการขั้นแรกก็ตาฝ้าฟางค่ะ มองไม่ชัดเลย มองหน้าใกล้ๆก็จะเป็นดำ
สวัสดีครับแทนไทยดีคอนแทค X เองนะครับ วันนี้แทนไทยจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค X เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตาสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ ใครนะครับที่มีปัญหาต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกต้อหิน หรือว่าแสบตาเคืองตายิ่งตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะ ยิ่งแสบตาไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งวุ้นลูกตาเสื่อมความดันในลูกตาสูงนะครับ และเบาหวานขึ้นตา เดี๋ยวแทนจะพาไปฟังความประทับใจและลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค X แล้วเห็นผลลัพธ์ไปฟังกันเลยนะครับ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยไผว่าเมืองอีสานเสาเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า แทนให้มาลงพื้นที่สัมผัสฮอดจังหวัดกาฬสินธุ์คนแตกอยู่จนจนมันสิเสาได้จังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับแทนไทยดีคอนแทคเองนะครับมื้อนี้แทนไทยได้มาสัมภาษณ์นะครับคนที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคครับว่าอาการก้อนหนานั่นสิเป็นจังใดหรือจากหลังที่รับประทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคแล้วอาการตาจะเห็นหุ่งเห็นแจ้งจังใดนะครับ ไปตามแท่นเบิงเลยเด้อนะครับเด้อครับมื้อนี้ครับแท่นกะได้มาพ้อกับคุณพ่อสมหมายนะครับ หรือว่าคุณตาสมหมายเองครับเดี๋ยวมาสอบถามครับว่าคุณตาอายุจักปีแล้วนะครับเนาะสวัสดีครับคุณตาครับ
เจริญเจริญลูกอายุ85
อ๋ออายุ 85 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวขอใช้เป็นภาษาอีสานในการพูดคุยกับคุณตาละกันนะครับ
85
ก่อนที่คุณตานะครับจะมาทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเนี่ยคุณตามีอาการยังไงบ้างครับ
ตาของตาบ่เห็นหุงมันเป็นฝ้า ขาวๆมัวๆไป มัวๆจังอยู่นี่ จังพุ่นสิบ่เห็นแล้วมันมัวนี่
อืมครับ
ห่างกันเวลาจักเส้นกว่านี่ บ่เห็นบัดนี้สิเห็น แต่บัดนี้พอดีได้มากินได้ยินข่าวได้ โฆษณาก็เลย นี่ได้มากินได้ล่ะ นี่นั่นแหละดีคอนแทค ก็เลยได้สั่
ครับ
งมากิน
ครับ กินนี่คือกินเช้าจักเม็ดแลงจักเม็ดครับกินมื้อจั่งใดเนาะ
พอดีได้มาครั้งแรกหนึ่ง กล้องแรก
ครับ
กินเช้าหนึ่งแลงสอง
อืมครับ
เข้าเช้า คิดว่าก็บ่ได้ศึกษากับ ผู้ ผู้โฆษณาผู้อันประชาสัมพันธ์คิดในใจว่ายามกลางเว้นบ่ได้นอน
อืม
ก็เลยกินไม่เดียว เจอกิน บัดนี้ยามคืนมันได้นอนเบิดคืนได้บัดนี้อาศัยว่าตามันสิพักผ่อนคิดในใจวันต่อ
ครับ ครับ
ก็เลยกินสอง ก็เลยกินมากินมาเบิดกล่องหนึ่ง
ครับ
กล่องนั้นมันมี30 เม็ดกล่องนั้น กินมาบัดนี้ กินลงไปมือแรก นั่นรู้สึกว่ายามมื้อเช้ามาหรือหูเมื่อขึ้นในราวจักเที่ยงคืน
อืม ครับ
เขาเอิ้นอีหยังล่ะเขาเอิ้นมูลตาอยู่บ่ภาษากลางเขาก็ขี้ตานี่แหม
อ๋อกีตาร์นะครับมีกีตาร์
เออขี้ตา ขี้ตานี่รู้สึกว่าเอ้า มันคือมีขี้ตามื้อนี้บัดนี้ก็ต่อมาได้สองมื้อสามมื้อมาก็ออกมาออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ
ครับ
หลายเด้
อืมครับเรียกว่าขับออกมาเนาะ
เออ ก็คิดในใจว่า โอ้เขาไปทำลายตัวมันเป็นต้อ อันนี้ผู้เฒ่าคิดในใจผู้เฒ่า
อ๋อ แสดงว่าแต่ก่อนเป็นต้อมาก่อนบ่ครับ
เขาว่ามันเป็นต้อกระจก
อืมเป็นต้อกระจกมาก่อน
เออ
ครับ
ก็เลยว่าสิไปพาลูกว่าลูกหลานก็บ่ให้พาว่าอายุหลายแล้ว
อืม ครับ
ให้หาอย่างมากินก็เลยมาพ่อนี่ล่ะพอดีกินไปหันนี่เบิดกล่องหนึ่งกินไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็สังเกตเจ้าของสังเกตความสว่างในตาเจ้าของความมืดในตาเจ้าของ ก็รู้สึกว่า อันมันเป็นฝ้าขาวๆก็ค่อยจางออกจางออกอันนี้เหนียวไป อยู่น้ำเฮือนน้ำซ่านก็เห็นต้นเสา เห็นสิ่งอีหยังมาตั้งอยู่ทั้งข้างทั้งหน้าทั้งหยังออกมาทั้งนอกมาเห็นต้นไม้ต้นไหลแต่กี้มันสิเป็นหมอกคุณว่าไปเลยสิบ่เห็น
อืม โอ้ครับ
บัดนี้มันสิมาบัดนี้ก็เลยมาเดี๋ยวเห็นหั่นนี่เอ้าเดี๋ยวเห็นเป็นสิ่งเป็นอันเป็นตนเป็นตัว
แต่ว่าแต่ก่อนบ่เห็นบ่ครับหรือว่าจั่งใดครับ
อัน บ่เห็นบ่เห็นนี่ช่วงสั้นเส้นหนึ่งนี่ มันสิบ่เห็นเลย
อืมครับ
เออช่วงสั้นเส้นหนึ่งนี่บ่เห็นระยะความไกลใกล้นี่คือเส้นหนึ่งที่ บัดนี้บ่ว่าจะเส้นบัดกินอันนั้นแล้ววันนี้ก็ ใช้เงินใช้เงินนอกออกมามาถามเจ้าไปไหน ก็ตะกี้สิบ่เห็น สิบ่เห็นใบหน้าสิบ่เห็นคิ้วเห็นหูเห็นตาเห็นหยังบ่เห็น มันสิเป็นแต่รูปคนซื่อๆเออตะกี้แต่ก่อนวันหญิงสิเป็นรูปคนซื่อๆบ่เห็นเลยคิ้วก็บ่ฮู้จักว่าอยู่ไสได้คำหาเอา
อืมครับ
เออ
บ่เห็นฮอดคิ้ว
เออตาก็อยู่ไสหูดังก็อยู่ไสปากก็อยู่ไสพอดีกินอันนี้ลงไปชี้เลย เออเรามานั่งอยู่ตั้งหน้ายาย
อืม ครับ
มานั่งอยู่ตั้งหน้าก็เลยว่า เห็นเลยเด้นี่คิ้ว
อืมครับ
นี่ตา นี่หูดัง <laughs> นี่ปาก
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนบ่เห็นเลยครับ
บ่เห็นเป็นแต่รูปซื่อๆเป็นแต่รูป
อืมครับ
คนซื่อๆดำคือหมึกรูป
อืมเป็น อ๋อครับผม
บัดพอดีได้มาเบิดอันหนึงแล้วบัดนี้กันสองก็สั่งต่อมา อันสามก็สั่งต่อมาก็กินมา บัดนี้ก็เลยมา ความสว่างนี่แต่กี้ลายมือนี่สิบ่เห็น ลายมือนี่สิบ่เห็นแต่บัดนี้เห็นนิ้วมือก็เห็นเป็นนิ้วเป็นหยังคอป้องมันนี่ก็เห็นเป็นคอเป็นป้อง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 
ครับ ครับ
บัดนี้ลายเส้นมือนี่เบิ่งใกล้ๆช่วงระยะจัก10 เซนหรือ10 กว่าเซน
ครับ
เห็นอันนี้
อืมครับ
เห็นลายมือเจ้าของ
ครับ
ก็เลยอ้าว มันสิบ่นั่นอยู่บ่มันสิบ่ ถึกอยู่บ่ก็เลยสั่งกินต่อมาต่อมา
อืม
จนเท่าหูมือตะกี้สารอันนี้ก็บ่ได้นี่สารตะกร้านี่
อ๋อนะครับเป็นตะกร้าคุณพ่อ
แต่ ภาษากลางอันภาษาอีสานเขาเรียกว่ากระตา
กะตะกร้านะครับโอเคครับ
นี่ภาษากลางว่าตา
อ๋อแต่ก่อนก็สานบ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ได้บ่ได้
อ๋อตอนนี้ก็ตั้งแต่กินดีคอนแทคไปก็เลยกลับมาเฮ็ดงานมาสานตะกร้าได้คือเก่า
ได้คือเอาได้
อ๋อครับ
เฮ็ดแต่ว่าไทเงินบ่อยากให้สารเท่าใดว่าเฒ่าแล้ว
<laughs>
ง่ายเฒ่าก็เฮ็ดเป็นอยู่ซั่นดอกมันเฮ็ดได้ซั่นดอก
ตาก็เห็นหุ่งแหล้วเนาะ
ตาก็เห็นนุ่งเอาจังพุ่นเด้อนี่จังรูปมันผู้แทนเขารับสมัครผู้แทนตะกี้บ่เห็นดอก
อืมครับ อืมครับ
บัดนี้เลี้ยวไปนี่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
อืมครับ
ห่างระยะจักเซนนี่ขึ้นได้2 เซนหรือ3เซนนี่
โอ้ สอง 200 เมตรพู้นล่ะครับประมาณนี้
นี่แล้วนี่แล้ว
อืมครับ
นี่จังเฮือนใกล้ทัดนาเลี้ยงนี่เฮือนต้นหนาตะกี้ก็เห็นเป็นมืดคุณงอไปเลยนี่คุณงอไปเลย
อื มครับ
นี่จังสิ จังอัน ศาลาพักเย็นนี่ตะกี้ก็คนนั่งอยู่บ่เห็นแล้ว
<chuckles> บ่เห็นแต่ซุมื้อนี้ก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วนี่
รู้จักเลนเพราะว่าผู้ใดเป็นผู้ใดทีนี้
ยังบ่ทันบ่ฮู้คันใกล้เข้ามานี่ก้อนนี่สิแค่วางแขนนี่สิฮู้ได้
อ๋อ อ๋อครับแต่รู้ว่าเออมีคนนั่ง
มีคนนั่งแล้วก็ฮู้จัก เสื้อ
อ๋อ
สีเห็นไหมสี
เห็นสีเอ้า
สีแดงสีเหลืองสีเขียวจังต้นไม้ใบมันเขียวนี่นี่ดอกแก้งกุนนี่กำลังออกนี่
อืม อืมครับ
เหลืองก็เห่ออยู่นี่เห็น
แต่ก่อนเห็นบ่ครับเคย
หอย <laughs>
<chuckles> แต่ก่อนบ่เห็นตอนนี้ก็สามารถเห็นต้นไม้จั่งซี้แล้ว
สั้น เห็นต้นไม้นี่รถแล่นนั่งสิเห็นนี่ไป
อืมครับผมมาสัมภาษณ์ก็มีรถแล่นกายแล่นกายไปกายมาครับคุณพ่อก็สามารถเห็นแล้วแต่ก่อนก็คือบ่เห็นเลย
เห็น ไม่ได้ยินแต่เสียง
<chuckles> ได้ยินเสียงยางรถเขานะครับได้ยินแต่เสียงรถ
จักเป็นรถปิกอัพหรือเป็นจักรถเก๋งรถหยังไม่ว่าล่ะวันนี้ปิกอัพกูจักสองตอนสามตอนนี่สิเลี้ยวไปมันก็เขาก็เห็น
อ๋อ ครับ <laughs> อืมครับ
มันเป็นจักตอนจักตอนก็ได้เป็นแคปบ่แคปก็ฮู้จัก
ครับ
เอามันตาดีตะวันนอกมันฮู้จักนอกแคปบ่แคปก็ได้มันมามันเห็นมันก็นั่น
ครับ
นี่จังนี่ นี่ก็จัง50 เมตรบ่เลยถังขยะนี่
ครับ แม่นครับ
ตะกี้ก็มืดตึ๊บแล้วบ่เห็นเลย
บ่ว่าถังขยะพี่น้องเอ๊ยหาอยู่ใกล้ๆหนึ่งบ่ไกลจักเม็ดพี่น้องแต่บ่เห็น
บ่เห็นบัดนี้ก็โอ้ยตั้งโคโลอยู่นี่
อ๋อซุมื้อนี้เห็นแล้ว <chuckles>
ตั้งโคโลอยู่
ครับ
จังกวดขี้เหงื่อ <coughs> เผาขี้เหงื่อเผาเนาะสีดำของอูจัก
ครับ อืมครับ
พื้นที่สีขาวสีมูนี่สี ดินเขาสีแดงที่ยังมูนี่นี่
อืมครับ เห็นสีพร้อมเห็นหูเห็นสี
ได้จังเจ้าหน้าที่มันสัมผัสจังซี่บ่
ครับ
ก็หุ่นก็เบิ่งแล้วก็เห็นนี่เห็นนุ่งเสื้อนุ่งหยังนุ่งกางเกงนุ่งหยังนุ่งใส่เกิบ
<laughs>
แต่กี้ไว้แล้วซาดเลยพอได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงเว้าเอ้ยพี่น้องบ่ได้เห็นทอดหน้าคนพี่น้องเห็นแต่เงาดำๆนะครับซุนี้ก็เห็นรายละเอียดต่างๆเห็นหูเห็นตาเห็นสีเห็นหยังครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค
เออ
X ครับ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละดีคอนแทคตัวนี้แหละ
ตัวนี้เนาะ อืมครับคุณตาครับฝากบอกทางบ้านครับคนที่มีอาการอย่างคุณตาครับว่า ใครอยากรับประทานหรือว่าจั่งใดครับแนะนำเพิ่นหนะครับ
เอาเด้อหานี่เด้อ อันที่เว้าไปเพิ่นมาสัมภาษณ์ออกข้อมูลนี่ความจริงนี่ ถ้าผู้ใดนี่ตาผู้ดีตามัวตาฝาตาหยังไปหาหยังต้อกระจกบ่เป็นอันนั้นอันนี้นี่
ต้อกระจก
คันอายุบ่ทันได้แก่นี่ก็เขาเจ้าว่า ลอกได้อยู่อันนี้อายุแก่แล้วคือจังพ่อใหญ่นี่
ครับ
85 ปีนี่
โอ้ครับ
ก็เขาบ่ให้ลอกบาดนี้ก็เลยมากินอันนี้ คันผู้ใดคือผมเรามานี่ คือพ่อใหญ่เรามานี่ ให้เอาลองเบิ่งเด้อคันบ่ลองจ้อยก็บ่ฮู้
เนาะครับมันต้องเจ้าของกินเองเนาะจึงสิรู้
แม่นบ่ล่ะ เฮ้ยเจ้าของนี่กินเองสัมผัสเองนี่มัน
สิบปากว่าบ่ส่ำตาเห็น
ห่วยตัว
นะ
มันนี่อันนี้ก็ว่าโยกว่ามันถึงละว่ามันดีละอันซ่าเฮ็ดมานี่กินมานี่
ครับ
อันนี้อื่นก็ท่านก็จังเงินอีหยัง กินมาได้2 ปีแล้วเป็นซื่อๆ
แบรนด์อื่น ก่อนคุณตาสิมาพ้อดีคอนแทคครับพี่น้องคุณตาไปกินยี่ห้ออื่นมาก่อนนะครับกินตั้ง2ปีนะครับ
เออ เออ บ่แสดงอาการ
เป็นไงครับ บ่เห็นผลเลยครับเพราะเจอดีคอนแทคเข้าไปจัดปัดพี่น้องเอ้ยแต่ผลลัพธ์เนี่ยครับก็แล้วแต่คนนะครับ
เออแล้วเจ้าคนหลักเลยเนาะเออ
บ่แม่นว่ากินแล้วมันบ่พิเศษพี่น้องดีคอนแทคบ่แม่นพิเศษนะครับกินแล้วก็คือเป็นอาหารเสริมบำรุงสายตาครับเป็นซอยฟื้นฟูนะครับเรียกว่า
อืม
ฟื้นฟูบ่ได้ให้หาย 100% ครับนะครับบ่ให้หาย 100% ครับมันก็รักษาอาการขึ้นไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับให้มันดีจนกว่าสิใช้ชีวิตได้ปกติพู้นล่ะเนาะ
เออ
ครับ
คันแต่บ่ทันกินเนาะคิดแล้ว 100% นี่มันสิมีเหลืออยู่ 30%
แหมเกือบแนมเห็นหุ่งแล้วพี่น้อง
เออคิดในใจเนาะคำนวณออกมานี่ปะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ กูอยู่เดี๋ยวนี้นี่ด้วยว่าได้กินสิอยู่ 30% ตายไปแล้ว 70พอดีมันกินปั๊บนี่ห่วยคิดว่านี่ฮึ
อืมครับ อืมครับ ครับคอยคลื่
50 50 อยู่แล้วว่านี่
นมา
ว่าพอสิว่า50 50นี่มันก็ อายุน้ำนอกแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับอายุ
ความเฒ่าน้ำนี่แหละความแก่น้ำมันเกิดดุนนี่แหละ เกิดไปเกิดมาไล่ไปไล่มาคิดเบื้องหลังนี่ห่วยโอ้มันบ่แม่นเกิดหมู่นึงหมู่วานนี่ตัวนี้
80กว่าปีแล้ว 85
เออ 85
โอ้85ปีแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่
เกิดพ.ศ. 2481ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ป๊าด โอ้พู้นน่ะพี่น้อง
โอ้
ครับจังไดก็ขอขอบคุณคุณตานะครับที่มา
เออ
แบ่งปัน นะครับ
ครับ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 
ให้ความรู้นะครับให้มาแบ่งปันนะครับ
เออ
คุณตาอายุหลายแล้ว
เออ
คุณตาก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่อายุน้อยกว่าคุณตาหรือว่าซ้ำคุณตาครับ มาพออาหารเสริมนะครับ D Contact X ครับใช้ที่ตามัวตาฟางเป็นต้อเนื้อต้อกระจก
เออ
หรือว่าเป็นอาการเพียงคุณตาครับสามารถโทรสอบถามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเด้อนะครับเนาะ
โทรมาเลยนี่เลขโทรของพ่อใหญ่เนี่ยก็
นี่ โทรมาสอบถามก็ได้ตีแต่ก็บอ
เด้อโทรมาสอบถามกันได้
แต่บอรบกวนเพียงดีกว่านะครับโทรสายส่งมาเลยครับเปิดด้านล่างเดี๋ยวเพิ่นจะให้คำตอบเองครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพสายตาของดีคอนแทคเอกครับเพิ่นกัดมาเดี๋ยวเพิ่นจะให้คำตอบครับเพิ่นจะมาให้ใครอยากมีความรู้หรือว่าอยากปรึกษา
ไว้กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะก็ขึ้นแล้วก็ได้ว่า
นะครับ
ก็คนเขาวัดเขาว่าอยู่แล้วนะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เพื่อนมนุษย์นำกันกันยังมีปัญหาอยู่เรื่องมื้อนี้แล้วก็เอาลองมึง
นะครับ
ต้องกินลองเบิ่งคันบ่กินจ้อยก็บ่ฮู้
อ๋อครับผมครับนี่ก็ขอขอบคุณคุณตานะครับครับขอบคุณครับ
เออเจริญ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 
ครับผม สวัสดีครับแทนไทยดีคอนแทค X เองนะครับวันนี้นะครับแทนไทยได้มาลงพื้นที่สัมภาษณ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับมาสัมภาษณ์บุคคลที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค X ก่อนและหลังใช้มีอาการยังไงหรือว่ามีผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยววันนี้คุณป้าเขาจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ครับวันนี้นะครับแทนได้อยู่กับคุณแม่บัวไข่นะครับที่ได้ทานผลิตภัณฑ์นี้เลย D Contact X นะครับก่อนและหลังที่จะทานคุณแม่มีอาการยังไงแต่ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณแม่พูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่องคุณแม่บอกว่าขอสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานได้ไหมสำหรับแทนไทยบอกว่าได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาการก้อนกินมันเป็นแบบไหนครับแม่
อาการก่อนกินก็คือแม่แสบตา เครื่องในตา ตาเจ็บ
ได้ไป หาบ่ครับเสร็จแรก
แม่ได้ไปหาหมออยู่อนามัยเฮาเอายามากินแล้วก็บ่ดีขึ้น แม่ก็ได้เห็นอันเพิ่นโฆษณาขายนี่ล่ะ
ทางไหนแม่ทางเฟซหรือว่า YouTube หรือว่าทางไหน
ทางเฟซดีคอนแทคนี่ล่ะแม่เห็นในไลน์ในเฟซแม่ก็ได้สั่ง มารับประทานเบิง
ครับ
รับประทานเบิงก็ได้คิดว่ามันดีบ่มารับประทานเบิงกันนะว่าซั่นแม่ว่า
ครับ
แม่ก็ได้สั่งมากล่องหนึง
แม่ครับ
เอามารับประทานเบิ่งแล้วกินไปประมาณ 2-3 มื้อก็รู้สึกว่ามันสิดีขึ้นเพราะว่ามันตาแสบนี่มันสิบ่แสบเครื่องในตามันก็คอย เซาเครื่องไปประมาณ 4-5 มื้อมาก็รู้สึกว่า มันดีขึ้น
ครับแล้วก็ตอนที่ว่าไปอนามัยไหมครับเนี่ยอันเพิ่นบอกว่าตาแม่เป็นอิหยังบ่ เพิ่นได้บอกว่าตาเป็นอิหยังเพิ่นว่านะเป็นโรคอิหยัง
ทางอนามัยเพิ่นก็บอกว่าแม่ไปโดนอิหยังมาบ่ไปถึงหยังมาบ่แม่ก็บ่รู้สาเหตุว่ามันเป็นหยังมาอยู่ซื่อมันก็เป็นขึ้น
อืมครับ ก็เลยพ่อนี่เนาะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
พ่อนี่ผลิตภัณฑ์ของดีคอนแทคนี่ล่ะเพิ่นโฆษณา
กินแล้วก็หลังกินครับอาการรู้สึกเป็นยังไงนะครับที่นี่หลังกิน
ก็ดีขึ้นมันเป็นอาหารเสริมว่าซั่นเพิ่นว่า
เนาะ
แม่ก็เลยเอามากินเบิ่งก็รู้สึกว่าดีของเพิ่นอีหลีนี่
ครับ ครับ
ยี่ห้อนี่ล่ะ
อ่า
ดีคอนแทคนี่ล่ะ
ครับ และแม่ฝากบอกทางบ้านหนะครับว่า ใครที่มีอาการคือแม่หรือว่าเป็นแบงค์ช่วยแชร์ประสบการณ์บอกเพิ่นนะครับ
ผู้ใดมีอาการเคืองในตาหรือว่าตาฝ้าฟางนี่ก็สั่งมากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอ่า
นี่ล่ะของดีคอนแทคนี่ล่ะ
แม่ครับแล้วคุณแม่อายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
แม่อายุได้55ปี
คนอายุหลายก็สายตาก็เริ่มบ่ค่อยดีเนาะแม่นครับก็เลยแม่ก็เลยว่าอยากฝากทางบ้านนะครับใครที่อายุหลายๆนะครับ
แม่น ไปที่อายุ
อยากมากินดีคอนแทคมากินบำรุงสายตาไปครับพี่น้องมันบ่เสียหายหยังครับ
แม่นสั่งมากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับเนาะ ตาเฮามีแค่คู่เดียวพี่น้องเอ้ยตาเฮามีคู่เดียวเฮาต้องดูแลรักษาไปแล้วมันคืนยากพี่น้องนะครับเนาะใครที่สนใจนะครับอยากได้ผลิตภัณฑ์นี้เลยดีคอนแทคนะครับหรือว่าใครที่มีอาการอย่างคุณแม่นะครับคุณแม่บัวไข่เนาะแล้วก็อาการแสบตาเคืองตาคันตาวุ้นในตาเสื่อมหรือว่าต้อหินต้อกระจกต้อลมหรือว่าแม้กระทั่งเบาหวานขึ้นตานะครับกดโทรสั่งซื้อเลยได้เลยครับเด้อ
ดีคอนแทค
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแท่งก็ขออนุญาตขอบคุณคุณแม่แล้วกันนะครับผมครับสวัสัดีครับ
คร บ
สวัสดีครับแทนไทยเองนะครับวันนี้เป็นวันที่สุดพิเศษมากๆและแทนตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าพี่มนต์เนาะได้ทานดีคอนแทคแล้วเกิดความประทับใจจนถึงมาที่สำนักงานใหญ่เลยครับว่าเอ๊ะอยากรู้ว่าสำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่ที่ไหนเลยมาถึงที่นี่เลยครับสวัสดีครับพี่มนต์เทียนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากทราบอาการเบื้องต้นครับก่อนที่จะมาทานดีคอนแทคเนี่ยอาการเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋ออาการขั้นแรกก็ตาฝ้าฟางค่ะตาฝ้าฟางมองไม่ชัดเลยมองหน้าใกล้ๆก็จะเป็นดำ ค่ะ
เพราะว่ามีปัญหาด้านดวงตาคืออะไรเป็นต้ออะไร
ตอนแรกน้ำตาลขึ้นตาค่ะ
แสดงว่าเป็นเบาหวานมาก่อนใช่ไหม
และ ค่ะเป็นเบาหวานมาก่อนค่ะแล้วก็ตามมาด้วยต้อกระจก
เป็นต้อกระจกด้วยนะครับแล้วยังไงต่อครับอาการ
อาการก็เป็นตาต้อกระจก แล้วก็ฝ้าฟาง
ครับผม
แล้วเสร็จแล้ว มีคุณต้นฝิ่นเขามาแนะนำ มัน ดีแท็ก
ดีคอนแทคครับ
ดีคอนแทคค่ะ
ตื่นเต้นนะ
ค่ะเสร็จแล้วก็คุณต้นฝิ่นแนะนำทานวันแรกดีใจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่า ทานไปได้3 ชั่วโมง
ครับ
3 ชั่วโมงมันเหมือนมีก้อนอะไรร่วงลงมาจากตานะคะ
ครับผม
ก็เสร็จแล้วก็เลยซับตาน้ำตาก็แห้งนะคะน้ำตาก็ดีมากค่ะ ไม่มีน้ำตาไหลไม่มีอะไรไหลแต่คราวนี้ เหมือนมีก้อนอะไรหล่นร่วงลงมาเสร็จแล้วก็ มาขยี้ตาแต่ไม่ได้ขยี้แรงสักพักหนึ่งหลับตาลงตาข้างซ้ายสว่างมากเลยค่ะเหมือนไม่มีฝ้าเลยไม่มีฝ้าเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะคือทานวันแรกวันที่9ค่ะ วันที่9เดือนพฤศจิกายนเนาะ
คือผ่าน
ค่ะเสร็จแล้วก็ ดีใจจนตื่นเต้นจนบอกไม่ถูกค่ะ มาตอนเช้า ก็เลยบอกคุณต้นปิ่น ว่าตาน่ะดีจังเลยทำไมกินนิดเดียวทำไมเห็นผลไวจังเลยคุณต้นฝิ่นน่ะเห็นไหมไม่ต้องไป หยุดไว้ก่อนก็ขำกันก็บอกจ้าเดี๋ยวจะทำตามจ้า ก็เลยทำตามที่คุณต้นฝิ่นแนะนำค่ะ
ครับ
ก็ตาก็สว่างค่ะ
แล้วลักษณะการทานคือทานเช้าเม็ดนึงแล้วก็ยังไงบ้าง
เช้า เย็นนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ครั้งแรกค่ะเพราะว่าครั้งแรกนี่ยังไม่รู้ว่าตาเป็นต้อกระจกเพราะวันที่25เพราะเราทานก่อนที่จะไปหา ที่9ของพฤศจิกายนค่ะแล้ววันที่25พฤศจิกายนนะใช่ไหมคะก็เลยไปคราวนี้พอตรวจว่าคุณป้าน้ำตาลลงแล้วนะปกติภูมิดีนะคะ ค่ะดีใจแต่ว่าต้อกระจกตามมานะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณ ดีใจเสร็จแล้วบอกมีฝ้านิดนึงข้างขวา
ครับ
ค่ะก็เลย บอกคุณต้นปิ่นว่า น้ำตาลน่ะปกติแล้วนะคะแต่ต้อกระจกมาแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีดีคอนแทคอยู่เคียงข้างเสม
อ่าชอบมากเลย
อ อยู่ ในแบบภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะและดีใจอย่างมากเลยค่ะจากนั้นมาก็ทานมานะทุกวันนี้ทานเรื่อยๆค่ะ คุณต้นปิ่นบอกว่าอ๋อรู้แล้วว่าเป็นต้อกระจก คราวนี้ทานแบบนี้นะ เช้ากลางวันเย็น
ทานเช้า
เช้ากลางวันเย็นคือเพิ่มขึ้นมากลางวัน1 นิดเพราะว่าเป็นต้อกระจกคุณต้นฝิ่นแนะนำค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทานตามคุณต้นฝิ่นแนะนำให้ค่ะก็ทานอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ชอบมากใครที่เกี่ยวกับว่ามีปัญหากับผมเนี่ยเป็นสายตาสั้นก็เข้าใจดีเลยว่าการมีปัญหาเรื่องดวงตาเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ชีวิตลำบากมากผมเคยเกือบประสบอุบัติเหตุเพราะว่าสายตาสั้นครับ ก็เลยผมก็ได้ทานดีคอนแทคเหมือนกันผมทานเนี่ยเพื่อปกติแล้ว1ปีผมต้องตัดแว่นเปลี่ยนแว่นเป็นแว่นทุกปีแต่พอทานดีคอนแทคนี่ครับไม่ได้ตัดแว่นเลยครับตอนนี้ผ่านมา2ปีแล้วครับก็คือสายตามันเหมือนกับว่า มันบล็อกสายตาเราไว้เนาะให้เราเห็นชัดขึ้นใครที่มีสายตาเหมือนกันเนี่ยเราแบบว่าเข้าใจกันเลย
เข้าใจกันเลย
เรามีสายตาเรื่องหาสายตาเหมือนกันครับเราก็เลยรู้ว่าเอ๊ะการมีสายตาเนี่ย เกี่ยวกับว่าสายตาสั้นหรือว่าตาฝ้าฟางอย่างเงี้ยมันลำบากมากใช้ชีวิตลำบากมากแล้วตอนนี้การใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
happy ขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ happy ขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเต็มร้อยเลยเลยร้อยเลยค่ะดีมากๆค่ะ
อ๋อ ก็มองชัดเจนเห็นไหมตรงนี้เห็นชัดเจนใช่ไหม
ค่ะเห็นชัดแล้วเนี่ยถ้านั่งอยู่ตรงนี้ปกติถ้านั่งในระยะนี้จะเป็นดำ
อืม
เพราะว่าตาจะมองไม่ชัดเลยค่ะจะเป็นดำแต่คราวนี้มองเห็นแล้วคนหล่อ สวยอะไรประมาณนี้เห็นแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ดีใจ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะคือผลิตภัณฑ์
ค่ะ
D-Contact X นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตาสั้นสายตาเอียงต้อลมต้อกระจกต้อหินหรือว่าตาฝ้าฟางคันตาน้ำตาไหลแนะนำตัวนี้เลยครับใครที่สนใจนะครับอยากสั่งซื้อหรือว่าโทรมาปรึกษาผมก่อนได้เลยนะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่มนเทียนเนาะที่มาแชร์ความประทับใจนะครับกับผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค เอ็กซ์ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าวสุดยอดกันเลยใช่ไหมครับสำหรับความประทับใจดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ D-Contact X ของเรานะครับสุดยอดเลยใช่ไหมครับใครนะครับที่มีปัญหาหรือว่ามีอาการเหล่านั้นนะครับเช่นต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกต้อหินหรือว่าแสบตาเคืองตานะครับวุ้นในลูกตาเสื่อมความดันในลูกตาสูงและเบาหวานขึ้นตาอย่าปล่อยไว้นะครับถ้าปล่อยไว้อันตรายมากๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากปรึกษาแทนไทยนะครับโทรสายด่วนที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับแทนพร้อมแนะนำให้คำปรึกษาและแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านครับ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค